ที่พวกเราเห็นอะเวลาได้เข้าเทรดแล้วแบบถือยาวเข้าเทรดแล้วถือยาวคือ confirming หรือการเข้าเทรดพฤติกรรมที่เข้าเทรดจุดที่เข้าเทรดทั้งหมดอะค่ะเป็นลักษณะการเทรดแบบ sniper คุณไม่ต้องแบบอยากไปรู้ว่าสัญญาณของคนอื่นน่ะเป็นแบบไหนแค่คุณต้องรู้ว่าสัญญาณของคุณน่ะเป็นยังไงก็พอระยะคุ้มค่าต่อให้เกิดสัญญาณ ถ้าไม่คุ้มไม่เทรด
Boost Camp ครั้งที่ 2 3 วันที่จะเปลี่ยนชีวิตการเทรดสั้นของคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเข้าใจในการเทรดสั้น จากสิ่งที่คุณรู้มาในเชิงทฤษฎี สู่กระบวนการคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในตลาด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบทั้ง 3 วันของ Boost Camp ครั้งนี้ Day 1 เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้แก่นแท้ของการเทรดสั้น ในรูปแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอน เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่อาจารย์เต้ยเก็บข้อมูลจริง จากการเทรดในตลาดผ่านประสบการณ์ปั้นพอร์ตจากหลักพันสู่หลักหมื่นล้าน เพื่อให้คุณเข้าใจมากกว่าคำว่าเทคนิค แต่รู้จักวิธีคิดและการวางแผนเทรดในสนามจริง ใน Day 2 ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านกระบวนการ Ice Bath เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิและสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะการเทรดสั้น สภาวะจิตใจเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้คุณมีสติกล้าตัดสินใจ และไม่หลุดจากแผนที่วางเอาไว้ และวันสุดท้ายค่ะ Day ที่ 3 คุณจะได้วางกรอบความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ได้เรียนรู้การสร้าง mindset ที่แข็งแรง เข้าใจธรรมชาติของการเทรดสั้นอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือปรับวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการเข้าเทรด เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจ มีวินัยและไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความผันผวนของตลาด และนอกจากนั้นใน 2 วันแรกนะคะ คุณจะได้เทรดสดไปพร้อมๆกับเรา จะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจจากหน้างานจริง ทั้งวิธีคิด การบริหารความเสี่ยง และการจัดการอารมณ์เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตลาดจนถึงการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเรียนรู้ทั่วๆไป แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้แบบใกล้ชิดได้ที่ Boost Camp เท่านั้น เทรดสั้นปั้นกำไร ถ้าเกิดว่าคุณสนใจมาพบกันนะคะ วันที่ 28 ถึง 30 สิงหาคมนี้ที่โรงแรม Novotel รังสิต
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Trader Vibe คลื่นของ Trader นะคะ วันนี้ก็จะให้ความรู้กับพวกเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่อง จุดคอนเฟิร์มเข้าเทรด3อย่างแรกที่ต้องรู้ที่พวกเราเห็นอะเวลาได้เข้าเทรดแล้วแบบถือยาวเข้าเทรดแล้วถือยาวคือ confirming หรือการเข้าเทรดพฤติกรรมที่เข้าเทรดจุดที่เข้าเทรดทั้งหมดอะค่ะเป็นลักษณะการเทรดแบบ sniper sniper ก็คือเป็นจุดที่เราอะเช็คให้แม่นยำเช็คให้ครบก่อนที่เราจะลั่นไกซึ่งทีนี้วันนี้ก็เลยจะสอนพวกเรานะคะเกี่ยวกับจุดคอนเฟิร์มเข้าเทรด3อย่างแรกที่เราต้องรู้ก่อนที่เราอะจะลั่นไกข้อแรกก็คือว่าโซนที่เรารอเทรดเนี่ยใช่โซนที่สำคัญหรือเปล่าโซนที่สำคัญหน้าตาเป็นอย่างไรเพราะว่าเราจะต้องได้จุดโซนลักษณะแบบนั้นอะเป็นจุดที่เรารู้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยใช้ snipe ได้ลั่นไกเป็นจุด sniper ได้ดังนั้นจุดที่เราจะต้องรู้ว่าจุดนั้นอะเอาไว้เหนี่ยวไกลั่นไก sniper ได้อะค่ะจะต้องเป็นโซนที่สำคัญโซนที่เราจะเลือกนะคะทุกคนลองดูตรงนี้ให้ทุกคนดูเทรนก่อนทุกคนดูเทรนตรงแถวนี้ตรงชุดนี้นะตรงนี้ทุกคนมองออกไหมว่าเนี่ยราคาเนี่ยคือเต้พาดเส้นลงเห็นปะคือเส้น trend line นี้เห็นไหมว่ามันลง เห็นว่าเห็นกลุ่มนี้ใช่ไหมคะมันลง นะเห็นไหมมันลงนะตรงนี้เป็นขาลงแล้วก็ให้เราดูตอนที่ราคาปรับตัวลงอ่ะเห็นไหมคะตอนที่ราคาปรับตัวลง ดูดีๆนะ ตรงนี้สังเกตดีนะสังเกตดีๆนะตอนที่ราคาปรับตัวลง ให้เราดูอะไรอะตอนที่มันลงเนี่ยดูเทขายเทขายเยอะไหมเทขายแรงไหมดูแท่งเทียนแข็งแรงไหมแข็งแรงใช่ไหมแล้วค่อยๆไหลๆๆๆแล้วไหลๆๆแล้วก็พอเด้งขึ้นมาเป็นไงคะเทขายแท่งเบ้อเริ่มแล้วก็ขายต่อเห็นไหมขายแล้วก็ขายอีกแล้วอ่ะ เห็นไหมทุกคนขายอีกแล้วทีนี้ทุกคนเห็นไหมว่า ในช่วงเนี้ยราคาเนี่ย ขายตลอดมาตลอดทางเลยเห็นไหม ขายมาตลอดทางเลยดังนั้นพอมันขายมาตลอดทางแล้วอยู่ดีๆค่ะทุกคน มันเกิด การ หลุด channel ของมันหลุด trend line ของมัน สมมติว่าอันเนี้ยเราตีแบบพลาดไปเลยนี่คือ channel ของมันนี่คือ trend line ของมัน ทุกคนเห็นไหม นี่คือ channel คือ trend line ของมันที่มันหลุดอะค่ะพอมันหลุดแบบนี้ใช่ไหมคะให้เรามองดูเลยค่ะว่าไอ้ชุดแรกจุดแรกอะค่ะที่มันชนะหลุด trend line ขึ้นไปเนี่ยจุดเริ่มต้นน่ะกลุ่มสวิงนั้นน่ะ มี demand อยู่ตรงไหนบ้างก็ย้อนกลับมาจากจุดนี้ใช่ไหมมองจากจุดนี้ที่มันเป็นจุดสวิงที่ราคาเนี่ยมันขึ้นมาถึงตรงนี้ใช่ปะมองย้อนนะมองย้อนอดีตอะนะมองย้อนลงไปย้อนลงไปย้อนลงไปแล้วไปหาว่าอยู่ตรงไหนที่หน้าตาดูจะเป็น demand เจอแล้วตรงนี้อันนี้เป็นอะไรคะเป็นกรอบที่ราคาพักตัวแล้วก็ พุ่งขึ้นไปใช่ปะก็มองหา demand ค่ะ นะมองหากลุ่ม demand ดังนั้นเราได้ปะนี่ ซึ่งถ้าหากว่าทุกคนอาจจะบอกอ้าวอันนี้อาจารย์เห็นกราฟแล้วนี่ก็รู้นี่ต่อให้ฉันไม่เห็นอ่ะฉันก็รู้ตรงนี้ แต่ฉันก็รู้ตรงนี้ค่ะแล้วก็บอกเลยว่าเป็นความลับมากๆเลยนะที่ค่อยๆเริ่มทยอยสอนนักเรียนในคอร์สกันไปบ้างแล้วแหละแต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดอยากจะให้เห็นว่าตรงชุดนี้แหละเป็นจุดที่เราจะต้องรู้ว่าเนี่ยเป็น demand ที่เราอ่ะจะต้องรู้ว่ามันสำคัญและเป็น demand ที่ถ้ารู้ว่าจุดนี้สำคัญ จะเป็นจุดที่ฉันเนี่ยจะใช้ sniper แล้วลากยาว ลักษณะของการดูคือเทขาย เทขาย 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 หลังจากนั้นเป็นไงคะ มี demand พุ่งขึ้นมา ฟุบ มันก็จะเกิดภาพเนี้ย ซ้ำๆ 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 มาดูตรงนี้กันต่อ ดูตรงนี้นะ ขาย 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 ใช่ปะ แล้วก็มาเด้งตรงจุดนี้ ขึ้นใช่ปะ เหมือนกันค่ะ ให้ไปหากลุ่มที่มันเบสก่อนที่จะแบบหลุดอะ ที่เป็น demand อะ แล้วมันอยู่ตรงไหนใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็นไงฮะ กลุ่มนี้ ฟึบ นี่ นะคะ เห็นปะ พอราคากลับมาเป็นไงฮะ ไปไกลไหม ไปไกลเหมือนกัน ตรงนี้ 1 จุดเนาะ ลากยาวขึ้นมาเท่าไหร่คะ 9,000 กว่าจุด จุดนี้ต่ำสุดขึ้นไปถึงสูงสุด ลากยาวขึ้นไป 13,000 จุดนะคะ เยอะไหม นะ ลองไปฝึกดู ลองไปฝึกดูค่ะทุกคน ทุกคนอาจจะบอกว่า อ้าว อันนี้ก็ขาย ขาย ขาย แล้วก็หลุดขึ้น ทำไมอันนี้ไม่เห็นชนะเลย อันนี้ก็คือน่าจะเป็นรอบล่าสุดเนาะ ซึ่งเราก็มีเทรดเหมือนกันเนาะ แต่เราแบบเก็บได้น้อย ตรงนี้ ปึ้ง demand อยู่ไหนอะ มันหลุดใช่ปะ มันหลุด หลุดตรงนี้ ใช่ไหม มองย้อนมาอยู่ไหนบ้าง อ่ะ ก็จะมีตรงนี้ 1 ที่ ใช่ปะ เราก็จะเห็นว่ามันก็มาเด้งแหละนะ มาเด้งนะ เด้งน้อยแล้วหลุดลงนะ แล้วก็กรอบนี้อีก1ที่ ซึ่งเป็นกรอบเดียวกันเลยค่ะ มี2ที่ค่ะ นี่ก็คือกรอบนี้อีก1กรอบ เดี๋ยวเต้ยขอลบอันเก่านะ เห็นไหม กรอบนี้อีก1กรอบ เด้งไหม เด้งประมาณ 3,000 จุด ตรงนี้ประมาณ 3,000 จุดนะคะ แต่แพ้1ครั้ง แล้วลงมาอันนี้เด้ง 3,000 นะคะ เด้ง 3,000 ก็คือระยะ RR ได้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้า SL ก็คือแค่ไม่ถึง 1,000 จุดนะคะ อันนี้ระยะ RR ได้อยู่แล้ว แต่ว่าทีนี้จะเห็นว่าตรงชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นการเข้าเทรดที่เราอาจจะแบบจบรอบไปแล้ว เพราะว่าราคาทะลุ demand นี้หมดเลย ซึ่งก็จะเป็น demand ที่ได้เคยบอกว่า ถ้ามันทะลุแบบนี้มีโอกาสที่เราจะได้เปลี่ยนหน้าเทรดในรายชั่วโมง ใช่ไหม ซึ่งอันนี้4ชั่วโมงอ่ะ ก็เปลี่ยนหน้าเทรดเพราะว่าอะไร เพราะหลุดลงมาก็คือตีลงได้แล้วอ่ะ พอตีลงได้วันก่อนเราก็เลยวิเคราะห์กราฟกันคือตี supply เพื่อที่จะมองหาโอกาสในการ sell กันไงใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยยังไม่มีจุดไหนที่จะใช้เป็นจุด sniper ในปัจจุบันได้ ของการ sell นะ ไม่มีนะ ของการ sell ยังไม่มีนะคะ ถ้ามีแค่ที่เดียวก็คือข้างบนนู้นเลย เพราะข้างบนนี้คือจุดนี้ค่ะ ข้างบนคือจุดนี้ ตีลากขึ้นไป คือตรงนี้เลย แต่ที่ปัจจุบันไม่มีค่ะ จุด sniper มีที่เดียวคือตรงนี้เลย ตรงเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นกรอบที่ถ้าราคาปรับตัวขึ้นมา เราจะใช้เป็นโซนในการ sell แล้วก็ลากยาว คือแบบ sell ปุ๊บถือยาว เป็นจุด sniper ข้อ2นะคะ คือเรื่องของพฤติกรรมราคา พฤติกรรมราคาเนี่ยคือสัญญาณมันคือสัญญาณที่บอกว่าตอนเนี้ยพฤติกรรมแบบเนี้ยคือมันเริ่ม คุณน่ะ เป็น signal ของคุณน่ะ คุณมี signal แล้วหรือยัง คุณไม่ต้องแบบอยากไปรู้ว่า signal ของคนอื่นน่ะเป็นแบบไหน แค่คุณต้องรู้ว่า signal ของคุณน่ะเป็นยังไงก็พอ ซึ่งเมื่อวานเนาะได้บอกว่าทุกคนตอนนี้มันอยู่ในพื้นที่สีเขียวนะ สิ่งที่เราจะทำคืออะไรฮะ ตอนนี้มันเป็นโซนพื้นที่สีเขียว สิ่งที่เราจะทำจากเมื่อวานเนาะเต้ก็บอกว่าให้เรารอพฤติกรรมอะไรบ้าง นั่นแหละที่เต้บอกคุณน่ะ มันคือ signal ค่ะ signal ของเราที่เต้บอกว่าให้พวกเราสามารถที่จะ buy ได้มาจากอะไร มาจากแท่งเทียนคู่นี้ค่ะ แท่งเทียนคู่นี้คือ signal ค่ะทุกคน เพราะอะไรคะ เพราะราคาแบบเป็นคู่ที่บ่งบอกว่าลักษณะแบบนี้เป็นสัญญาณของ bullish reversal bar ใช่ไหมคะ เนี่ยคือ signal พอ signal มาปุ๊บนะ แล้วมันเกิดในจุดที่เป็นโซนที่ใช่ของเรา ให้เรามองหาโอกาสในการ buy ใช่ไหม ดังนั้น ตรงจุดนี้ เห็นไหมที่ราคาปรับตัวย่อมา ราคาก็ปรับตัวขึ้น ขึ้นมาประมาณ 1,800 จุด เกือบ 2,000 จุด เนี่ยแหละ เราก็ได้กำไรแล้ว เพราะจุดหนีของเราใกล้ จำได้ไหม จุดหนีใกล้ จุดหนีประมาณเท่าไหร่คะ จุดหนีประมาณ 1,400 1,500 ราคาขึ้นมาเกือบ 2,000 จุด RR 11 คุ้ม เนี่ยคือ signal แต่อย่างที่บอกเนาะ ต่อให้มี signal อ่ะ ก็ไม่มี signal ไหนที่ 100% ไม่มี signal ไหน 100% ไม่มีเทคนิคไหนที่ confirming แล้วสถิติ 100% เต้ยยังไม่เคยเก็บได้ 100% ทุกอัน ไม่มี มันจะมี 80 85 90 95 get ไหม ดังนั้นแค่เราต้องไปดูว่า แล้ว signal ของคุณน่ะ หน้าตาเป็นแบบไหนหรอ มันอยู่ในจุดที่ใช่จากข้อ 1 เปล่า ถ้ามีโซนที่ใช่จากข้อ 1 แล้วข้อ 2 คุณรู้ว่า signal ของคุณหน้าตาเป็นแบบไหน คุณก็จะมั่นใจในการเปิดไม้เทรด ข้อ 3 ค่ะ ระยะคุ้มค่าค่ะ ระยะคุ้มค่าคือ ทุกคนเห็นไหมว่า 4 ชั่วโมงค่ะ มันมี signal เนาะ มันเป็น signal ที่เกิดอยู่ใน demand ของ day และคู่นี้คือ signal โดยปกติแล้ว แท่งเทียนลักษณะแบบนี้เกิดอะคู่นี้ signal ใช่ไหม เราก็จะเห็นว่าตามทฤษฎีเลย คู่ signal ที่เป็นฮารามิแบบเนี้ย ปิดบวกปุ๊บ ตามทฤษฎีในตำราเขาจะบอกว่า คุณสามารถเปิด buy ได้เลย และ SL อยู่ไหน เปิด buy แล้วก็ SL อยู่ไหน อยู่ใต้สวิงของคู่ signal นั้น เนี่ย แท่งสีเขียวปิดปุ๊บใช่ไหม เราต้อง buy เลยค่ะ buy เสร็จปุ๊บ SL อยู่ใต้สวิงนี้ ทีนี้พอเราดูแล้ว เฮ้ย ถ้าฉัน buy SL อยู่ใต้สวิงอ่ะ วัดมาเลยค่ะ โห แค่จุดเข้ามาถึงสวิงอ่ะก็ 2,500 แล้วนะ ถ้าบวกไปอีก ประมาณ 300 จุดก็คือ 2,800 ใช่ปะ 2,800 จุด แล้วเราก็ต้องมาวัดว่า แล้วระยะคุ้มค่ามันคุ้มไหม ได้วัดแล้วเฮ้ยถ้าขึ้นมาตรงเนี้ยแค่ 1,200 เองอะ ไม่คุ้มนะ ไม่คุ้มดังนั้นน่ะ ข้อ 3 ค่ะ คือระยะคุ้มค่าต่อให้เกิด signal ถ้าไม่คุ้มไม่เทรด ดังนั้นเราจะต้องมีการฝึกว่า ถ้า signal มาก็ต้องมีระยะคุ้มค่าด้วยเราถึงจะเทรดอะได้บอกคุณเมื่อวานจำได้ใช่ไหมนี่ signal มาแล้ว แต่ระยะไม่คุ้มไม่เทรด ให้เราอะรอมันย่อกลับมา ซึ่งการย่อกลับมาเมื่อวานได้บอกคุณว่าอะไรคะ ย่อกลับมาแค่ครึ่งทางของมันน่ะ ที่มันไปอะ ก็เริ่มเทรด buy ได้แล้วจำได้ไหมแต่เราต้องดูว่าครึ่งทางของจุดที่เราจะเข้าแล้วเราจะเทรด buy อ่ะ มันคุ้มกับระยะ SLTP ที่เราจะวางไหมเช่นครึ่งทาง ที่ Fibo 50ที่ Fibo 50ครึ่งทางอยู่ไหนประมาณนี้อ่ะ เราบอกว่าให้ buy ได้แล้วแต่ Fibo 50คุณก็ต้องดูว่าจาก Fibo 50ไปหาระยะ SL เนี่ย มันยังคุ้มอยู่ไหม get ปะคุณบอกเฮ้ยมันก็ไม่คุ้มเลยอ่ะไม่ได้หนีห่างจากเมื่อกี้เลย ก็ไม่เทรด เข้าใจใช่ไหมก็ไม่เทรดดังนั้นก็ต้องรอให้มันย่อลึกอีกถึงจะเทรด ย่อลึกลึกแค่ไหนอ่ะเราก็มาดูอ่ะถ้างั้น 61.8 โอเคไหม คุณก็วัดมาเลยเฮ้ย 61.8 เนี่ยประมาณ 1,800 จุดนะก็ลองดูว่าวัดขึ้นไปถึงจุดที่เราจะ TP อ่ะ 1,800 คุ้มไหมอ่ะถ้าได้วัดขึ้นมาถึงจุดตรงเนี้ยที่ไอตัว supply เนี่ย มันได้ 2,000 หมายความว่าเราจะได้ RR 11 เท่านั้นนะ ได้ 11 สำหรับ RR 11 เราโอเคไหมที่จะเทรดสำหรับเต้ยนะถ้าเราจะใช้เป็นจุด sniper นะ 11 ไม่เทรดเราจะเก็บ 11 เป็นแบบจบรอบไปเลยแต่เราจะไม่มีการวางแผนในการ run ยาว นะซึ่ง mindset เนี้ย ใครที่ไป boot camp ครั้งที่2คุณจะได้รู้ mindset นี้อย่างละเอียด เต้ยจะสอนนะการวิเคราะห์ว่าดูอย่างไรนะคะในการเข้าเทรด sniper นะต้องเห็นอะไรบ้างต้องรู้อะไรบ้างมีอะไรบ้างและ confirming แบบไหนทำให้คุณสามารถที่จะมีความมั่นใจเมื่อเจอ signal แบบนี้ ซึ่งอันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง signal 1 signal เท่านั้นที่เต้ยให้แต่ใน bootcamp คุณจะมี signal ที่เป็นเครื่องมือในการ confirming จุด ที่เราจะใช้ลั่นไก แล้วก็ลากยาว เป็นจุด sniper ที่ทำให้คุณเก็บทำอะไรแล้วก็ปั้นพอร์ตของคุณให้โตเนี่ยได้อีกหลายเครื่องมือเลยนะคะดังนั้นเชิญชวนทุกคนนะคะใครที่สนใจอยากจะเป็นสาย sniper แล้วลั่นไกไป TP แบบลั่นกันยาวๆเลยนะคะมาพบกันได้ใน bootcamp ครั้งที่2เต้ยจะสอนในวันที่ 28 29 30 สิงหาคมนี้นะคะใครที่ต้องการติดเครื่องมือนี้ติดอาวุธนี้ให้กับตัวเองเพื่อทำให้เราเป็นคนที่มีความสามารถในการเทรดปั้นพอร์ตแบบชิลๆแบบไม่ต้องเฝ้าพอร์ตนะคะแล้วก็ปล่อยให้พอร์ตแบบเติบโตด้วยตัวของมันเองแค่เราหาจุดเข้าที่ใช่แบบนี้นะคะก็มาพบกันได้ที่ bootcamp ครั้งที่2ครั้งนี้นะคะบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆกับเนื้อหาแล้วเราจะมีชั่วโมงในการฝึกฝนเรียนรู้กันค่อนข้างเยอะนะบอกเลยว่าไม่ได้จบแค่3วันแน่นอนนะเราจะ มีการพูดคุยกันก่อนนะคือมี pre-camp ก่อนนะมีออนไลน์ก่อนนะ pre-camp ก่อนแล้วไปเจอกันในแคมป์เจอกันในแคมป์เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นมี after camp นะมี after camp ด้วยนะก็จะดูแลพวกเราเพื่อทำให้พวกเราอะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเป็นสาย sniper นั่นเองสำหรับวันนี้อวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะรักและสนุกกับการเทรดแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Boost Camp ครั้งที่ 2 3 วันที่จะเปลี่ยนชีวิตการเทรดสั้นของคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเข้าใจในการเทรดสั้น จากสิ่งที่คุณรู้มาในเชิงทฤษฎี สู่กระบวนการคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในตลาด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบทั้ง 3 วันของ Boost Camp ครั้งนี้ Day 1 เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้แก่นแท้ของการเทรดสั้น ในรูปแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอน เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่อาจารย์เต้ยเก็บข้อมูลจริง จากการเทรดในตลาดผ่านประสบการณ์ปั้นพอร์ตจากหลักพันสู่หลักหมื่นล้าน เพื่อให้คุณเข้าใจมากกว่าคำว่าเทคนิค แต่รู้จักวิธีคิดและการวางแผนเทรดในสนามจริง ใน Day 2 ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านกระบวนการ Ice Bath เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิและสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะการเทรดสั้น สภาวะจิตใจเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้คุณมีสติกล้าตัดสินใจ และไม่หลุดจากแผนที่วางเอาไว้ และวันสุดท้ายค่ะ Day ที่ 3 คุณจะได้วางกรอบความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ได้เรียนรู้การสร้าง mindset ที่แข็งแรง เข้าใจธรรมชาติของการเทรดสั้นอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือปรับวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการเข้าเทรด เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจ มีวินัยและไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความผันผวนของตลาด และนอกจากนั้นใน 2 วันแรกนะคะ คุณจะได้เทรดสดไปพร้อมๆกับเรา จะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจจากหน้างานจริง ทั้งวิธีคิด การบริหารความเสี่ยง และการจัดการอารมณ์เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตลาดจนถึงการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเรียนรู้ทั่วๆไป แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้แบบใกล้ชิดได้ที่ Boost Camp เท่านั้น เทรดสั้นปั้นกำไร ถ้าเกิดว่าคุณสนใจมาพบกันนะคะ วันที่ 28 ถึง 30 สิงหาคมนี้ ที่โรงแรม Novotel รังสิต